สวัสดีครับ คลิปนี้จ้าจะรุ่นครับสิพาพี่น้องมา ฮู้จักกันกับ ปุ๋ยคอกหรือขี้งัวครับ ซึ่งตอนนี้เฮาปล่อยงัวไปแล้ว วันหยุด ยายเตือนเลยว่า เฮามาเอาขี้งัวคอกนี้ ออกไปใส่ต้นไม้ออกไปใส่หญ้าออกไปใส่ ผักใส่พืชผลทางการเกษตรของเฮาอยู่ในสวนว่าซั่น งัวมาอยู่นี่ คอกนี่ ประมาณ6 เดือนครับงัวตัวนี้มันขี้นี่ แต่ว่าถ่ายมูลออกมาหลายครับ มันก็สิอยู่เป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้นะครับ วิธี ที่เขาจะได้ปุ๋ยออกไป นะครับ เพราะว่ามันเหี่ยวงัวมันเยี่ยว ปัสสาวะย่ำไปกับฟางแล้วก็ถ่ายมูลออกมา มันก็สิเป็นชั้นแบบนี้นะครับเห็นบ่ ทีนี้ที่เขาจะเอาสิมากวดเอาเลย กวดเอาไม่ได้นะครับ เราจะต้อง มีการ ใช้เสียม หัวแบนๆแบบนี้นะครับ หัวแบนๆแบบนี้ครับเนี่ย หัวแบนๆแบบนี้เราก็ ทำการขุดไปทีละเล็กทีละน้อยถากไปแบบนี้ นี่ครับพี่น้องครับ แล้วเขาก็ตักใส่ ถังแตกๆแบบนี้เราก็เอาใส่รถเข็นเข็นไปครับ ไปไว้ตรงไหนที่เขาต้องการที่จะเอาไปใส่
ทางดีๆบ่ได้บ่
ทางดีๆได้อยู่ครับ มันทางบ่เท <laughs> มันสิบ่เทนะ
<laughs> ทางดีๆบ่มีมันแตกหมด
นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง บ่แม่นน้อยๆเด้ คอกใหญ่เรายังไม่ได้ไปซูนเลยหมายถึงว่ายังไม่ได้ไปแตะต้องเลยนะครับ วันหยุดบ่เคยได้พักจักเทื่อครับ เพราะหยัง นี่นะครับ สภาพเป็นจังซี่นะครับ พูดนะ เฮ้ย อ่อนซ่อนบ่ครับพวกนี้ มันจะเป็น มูล ของงัวผสมกับฟางแล้วก็เวลาเขาเยี่ยวมันก็จะ อาจเป็นก้อนแบบนี้ครับเบิ่งดมดมดมเบิ่งเด้อ ฉุนๆจักหน่อยครับ
เหม็นบ่
ปุ๋ยเกรดไม่เหม็นเลยนะอุ่นๆนะครับ เป็นปุ๋ยเกรดเอ เกรดพรีเมียม มันได้ไปใส่แล้วนี่ งามครับงาม
เสียไปใส่หยังนี่จ้าจะรูน
อันนี้จะเอาไปใส่หญ้า
อืม
แล้วก็ถ้าเหลือก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ ต้นยางนาตามคันแทนาคันนานะครับ
จะปลูกหญ้าหลายอยู่บ่
หญ้าประมาณ1 ไร่ เกือบ2 ไร่ ก็ ทำไปเรื่อยๆครับวันหยุดที่เรื่องที่แล้วนี่ บ่ได้อยู่ได้เศร้า เทื่อ
เอาปีนี้น้ำเจ้าสิพออยู่บ่
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพอไหมก็ลุ้นต่อไป นะครับ ลุ้นต่อไป
ถ้าน้ำหมดสิมีให้งัวกินบ่ล่ะ
คนน่ะ น้ำเมดเท่ากัน
<laughs> ตักอยู่ในบ้านออกมาติ
ตักครับมันก็พออยู่ดอก โอ้ยมันนะครับพี่น้องอ่อนซ่อน ขี้งัว เถี่ยเลยเอาค่อยๆ ผมก็จะขนใส่รถไปนะครับ มีใครสนใจ อยากสอบถามเรื่องขี้วัวปุ๋ยคอกก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ